สวัสดีครับนี่คือช่องน้องแสนคำแฟมิลี่ครับตอนนี้น้องคำแพงกำลังนอนเล่นอยู่ครับ เอาไก่จิกหัวมึงในนะสร้างนี่
อันนี้น่า
อืม นี่คือตัก นอนเล่นแล้วครับเอาลุกแล้วลุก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  ลุกแล้วคำแพงลุกลุกเอา ลุกขึ้น หลับ นอนเล่นนอนหลับ ขี้เล่นเอาลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น ไก่จิกหัวสร้างในไก่ สร้างน้อยมันนอนหลับนี่มันไม่ยอมลุก นอนเล่นอยู่ อันนี้น้องแสนคำครับน้องคำแพงนู่นแสนคำอยู่นู่นอยู่คนเดียว อยู่ใต้ร่มไม้นะครับ
ไม่สบายกันเอง เปิดสบายเสีย
อันอันเล็กๆขาวๆนั่นเรียกขนาย ไม่ใช่ช้างงาครับตัวเมีย ช้างพัง
อยากตักได้
เอ้ยอยากสาวรอแล้วเอ้ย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  เอ้ยเอ้ย เอ้ยสงสัยอะไรวิ่งมารถพ่วง รถมอเตอร์ไซค์พ่วงรถใส เอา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 เล่นแล้วเอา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  กดดินแล้ว อ่าเล่นไปเล่นมานะครับพลิกไปพลิกมา เออ ยกงวงขึ้นสูงสูงยกสูงเลยสูงสูงเดินกินกล้วยเร็ว สูง ยกขึ้นทุ่งเออเต้นหน่อยยกเออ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 ยกไปยกไปติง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 เอายกไปยกดิดิยกไปยกไป ยกไป เออยกไปเอายกเลย เออเออเอาเอาเต้นเลยเอาเออหมุนหมุน เอ๊ะเอ๊ะหมุนลง ติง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  ยกอ่ะเต้นนี่น้องเต้นยกอ่ะกี่เต้นดีๆแล้วมี เอฟ ซี น้องโตละเนี่ยตัวเปลี่ยนอันยา เร็วเร็วเต้นดีๆเดี๋ยว เอฟ ซี เขาจะซื้อกล้วยให้กิน แน่เล่นอีหยังอีกแล้วระบาดนี่เล่นขี้ต้มอีกแล้ว เออ คือ อ่ะ
อะไรยกเป็น
ยกสูงติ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 งอันนั้นอาจารย์ลองอมเลยฮะ อ่ะอ่ะฮะเอาการเปลี่ยนฮะอันจะเปลี่ยนเตะติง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 อือโมโหแล้วครับไม่ได้กินของไล่ตีไก่แล้วครับ โมโหแล้วเอา เอาเอา ไหนไก่เอา มันเขี้ยวแล้ว
เออ เออ อะไรเนี่ย
เอาเอ้ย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 เออเออหมุนเอ้ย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 เออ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 หมุนหัวเออหมุนเอ้ยเอ้ยเอ้ยขับรถสิบล้อครับช่วงนี้ช้างขับรถสิบล้อหมุนพวงมาลัยให้ยาวเลย นี่นี่หมุนนี่นี่ติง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 เอ้ยเอ้ยเออเออหมุนเออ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  เออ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  เออ ติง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 เอาเยอะใส่หัวดิดิเอาใส่หัวเลยใส่หัวดิดิ หมุนมือไปเอ้ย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 เอาหมุนหมุนหมุนเออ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 หมุนเออเออ เออเลี้ยวมาขวาอย่างเดียวเนี่ยบุญเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายชนเขาครับ ไอ้เติ้ล ติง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 เอ้ยเออ ขี้เล่นขนองกำแพงขี้เล่นขี้อ้อน เอ้าเอ้า เออ
อะไรอ่ะ
เอ้ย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 มึงจะมาเอาอะไรนั่น
จะได้
นี่ให้ต้องบุญแนวไอ้กีตื่น ถ่ายเผื่อสู้กับว่าตื่นได้นี่ปากเอก เล่นนี่เล่นนี่เอ้า เออ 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 รถมาแล้วรถมาแล้วลุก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  เออ จัดกระเตะไหมขนายเนาะไหมโอ้ยแบบดุนเออเห็นกระเตะแรงไหมเก้บินดาดมาไอ้ ว่าพระมะเจแล้ว
เต้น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 
เต้นหน่อยเลยเต้นหน่อยเลยลุกสูง สูงเต้นนี่นี่ขี่ไอ้ให้เต้นลง ติง
นายนายไม่นายคนหลวงอ่ะ
ติงติงยกติง ติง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 ยกหัวดิยกหัวยกหัวดิติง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 เออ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  เยอะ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 เออ เออโมโหแล้วโมโหแล้วโมโหแล้วเมื่อไรจะได้กินกล้วยครับนี่โมโหแล้วเอ้าเอ้าเอ้า เอ้าเอ้า ติงติงติง ยกยกไปหมุนหัวหมุนหัวดิเอ้ยเอ้ยเอ้ยยกหมุนห่วงเออเออเออหมุนหมุนหมุนเออ เอ๊ะต่อยกันได้
ไม่มาพวกไม่จ่ายได้
เก๋แค่แค่ขาหลังถีบแล้วครับขาหลังถีบแล้ว ถีบรั้วแล้วถูถีบรั้วแล้วกำแพงนี่ถีบรั้วแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเตะซ้ายเตะขวาแล้วเอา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  เออเออเออ เออ
มาเฮ้ยเดี๋ยวเราไปต้ม
เออเออ เออเออขอเสียงหน่อยเรียกขอเสียงด้วยเสียงด้วยขอเสียงด้วย ดังๆค่ะดังๆเออสวัสดีจ้า เอาเต้นเล่นด้วยเต้นด้วยเต้นด้วยเห็นไหมเต้นเยอะติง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 เอาขาหลังถีบแล้วเอาขาหลังเอา เห็นไหมสวัสดีจ้าเนาะสวัสดีค่ะ ค่ะสวยๆสวัสดีค่ะ น่าน่าขยะพี่แสนคำไหมอย่าไหมเรียกพี่แสนคำหน่อยเร็วเดี๋ยวเออ เออเรียกพี่แสนคำด้วย นี่นี่ เรียกพี่แสนคำหนึ่งวะกี่ เร็ว นี่ จุดใต้โทรศัพท์ก็มัน บ้า
มุดไปนะแปะแล้ว
นุวันเปิดยิง คันลามเลยอะไรทางสวัสดีค่ะจริงจริงจริงสวัสดีสวยๆเลยเสียงด้วยสวัสดีจ้าย่อง เดี๋ยวข้าย่องสวัสดีข้าย่องวะ กินไหม กินกล้วยไหม นี่น้ำประกาศเสียงขอเสียงด้วยค่ะ ข้าวอ่ะข้าวอ่ะ สวัสดีจ้าย่อง สวัสดีจ้าย่อง สวัสดีจ้า ข้ายวง หิวไอติมไหม กินไอติมไหมกินไอติมไหม กินไอติมไหม นี่โทรศัพท์ สวัสดีค่ะ เออ
กินไอติมมากเลย
ไอติมก็มาแล้วคำแพงยกมือขึ้น bye bye ยง bye bye ยง bye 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 สวัสดี เอฟ ซี ยงสวัสดียงค่ะสวัสดี เอฟ ซี ยงบี เอฟ ซี นะแม่คลิปน้องตุล ไอติมมันจ้า ซื้อไอติมให้กินสวัสดีค่ะสวัสดีจ้ายงวะเขีย
ป่วย
จ้าไอ้ทำในเหือด้วยไอ้ตลก ป่วยแม่หนึ่งตลกกินหนึ่ง
เต้นเต้นเต้น
เต้นยองเต้นเร็วเต้นเร็วเดี๋ยวจะปิดคลิปแล้วเต้นด้วยด้วยเต้นดิดิหมุนหัวติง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 เออเออเออสำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับ